แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็recap แผนเมื่อวานก่อนนะฮะ สำหรับแผนเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นโซนนี้นะฮะ โซนนี้นะครับ กราฟเนี่ยกำลัง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมบอกไว้แล้วว่าผมจะรอ sell นะครับที่ supply นี้นะฮะ ผมก็ได้ sell ลงมานะ เพราะว่ากราฟราคาเนี่ยเอาขึ้นไป reject ขึ้นไปเห็นไหมฮะขึ้นไปรับออเดอร์ แล้วก็ reject ราคาลงมา แล้วก็ทุบลงยาวเลยนะครับ ตรงนี้ ถึงต่ำสุดที่ 2295 เลยนะเมื่อวานนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราเทรด break trend line เนี่ย breakout retest นะครับ จุดเนี้ยก็เป็นการ breakout แล้วก็ retest สวยๆเลยนะฮะ ถ้าเราเข้าเทรดที่ supply นี้ไม่ทันนะฮะ ก็ยังเข้า retest trend line นี้ได้นะครับ ก็ทุกครั้งเนี่ยที่กราฟมีการเบรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านหรือว่าจะเป็น trend line เนี่ย เราต้องลุ้นการ retest นะครับ แล้วกราฟราคานะครับเขาก็พักตัวลงมา โซนนี้นะครับเขา breakout นะฮะ breakout โซนได้ก็ retest เหมือนเดิมนะฮะก็ตรงนี้นะฮะอาจจะมีการ breakout ขึ้นไป แต่ว่าเขา reject กลับลงมาหมดเลยนะฮะตรงนี้เราก็จะมองว่ากราฟเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะครับ เพราะเขา reject แบบเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนที่กราฟราคาจะปรับลงไปที่โซนด้านล่างนะครับ ในกรอบของโซนด้านล่างเนี่ย อาจจะมีการ breakout ลงไปนะครับ เราต้องดูว่ากราฟเนี่ยเขาสามารถกลับเข้ามาในโซนได้ไหมนะฮะ แต่ตรงนี้เขากลับมาในโซนได้แล้วก็หาจังหวะ buy ได้นะครับ ในช่วงของโซนแนวรับแนวต้านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆนะครับ แต่เราต้องดูว่าหลังจากที่เขาปิดแท่งแล้วเนี่ยเขากลับเข้ามาไหมนะฮะ ตรงนี้หลายๆ คนอาจจะเทรด retest ก็ได้นะครับ breakout ลงไปแล้วคาดหวังการ retest นะครับ แต่ว่าถ้ากราฟราคากลับขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนหน้าเทรดนะฮะ อาจจะมีการแพ้บ้างเนาะ หลังจากนั้นกราฟราคาก็กลับขึ้นมาในโซนเหมือนเดิมนะฮะแต่ไม่สามารถผ่านได้ก็ reject ลงไปต่อนะครับ ก็จบไปนะฮะสำหรับแผนของเมื่อวาน เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เบื้องต้นนะฮะกราฟปัจจุบันเนี่ยเขา sideway ออกข้างนะครับโซนนะฮะ โซนด้านล่างเนี่ยผมเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น 2287.9 แล้วก็ 2281.72 นะครับ แล้วก็ 2295.67 นะฮะ ตอนนี้กราฟราคาเนี่ยเขาเป็น เทรนลงเรื่อยๆนะครับเขาเป็นเทรนลงเรื่อยๆ แต่คราวนี้ถ้าเราจะรอ sell นะครับ ถ้าเราจะรอ sell ก็ต้องรอให้กราฟเนี่ยเขามีการ ย่อพักตัวขึ้นมาก่อนนะครับ พักตัวขึ้นมาโซนด้านบนนะฮะ ก็สำหรับโซนด้านบนนะครับ ผมยังให้เป็นโซนเดิมอยู่นะ เป็น 06 ถึง 09 แล้วก็ 14 ถึง 17 นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาเนี่ยเรายังสามารถ หาจังหวะ confirm ได้นะครับ ถ้าเราจะเทรดตามแนวโน้มนะครับ เราต้องรอให้กราฟเนี่ยเขามีการ ย่อพักตัวขึ้นมาก่อนนะครับ บริเวณโซนนี้กับโซนด้านบนนะครับ ถ้าโซนนี้ขึ้นมา ถ้ากราฟขึ้นมาโซนนี้นะฮะเราหาจังหวะ ดู confirm ดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปชนแล้วแล้วมี การปรับตัวแบบนี้ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็หาจังหวะในการ sell ตามโครงสร้างแนวโน้มลงมานะฮะ ถ้าในกรณี เรารอ sell นะ sell ภาพนี้นะครับ ย่อ sell นะครับ แล้วก็ย่อ sell ย่อ sell ถ้าครั้งนี้ย่อขึ้นไปอีกเราก็จะ sell ลงมาต่อนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้ากราฟราคาเนี่ยช่วง 2295.67 เนี่ยถ้าตรงเนี้ยเขารับไม่อยู่แล้วเนี่ย ให้เรามองเป้าต่อไปได้เลยนะฮะ อันนี้คือเป้าหมายการลงต่อนะฮะจะเป็น 2287 ถึง 2281 ส่วนโซนถัดไปนะครับ ถ้าโซนนี้ถูกทำลายนะเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ใน Telegram อีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นดูแค่โซนนี้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าโซนนี้ถ้าเกิดว่าลงมาได้นะมีโอกาส พักตัวค่อนข้างไกลนะฮะมีโอกาสย่อค่อนข้างลึกนะฮะ อาจจะลงมาตรงนี้ อาจจะลงมาจากไฮนี้นะครับ แล้วก็ลงมาโซน อาจจะมีการพักตัวแบบนี้ถ้าลงนะอาจจะพักตัวแบบนี้เลยนะฮะก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเทรด time frame เล็กๆนะครับ M5 นะ M5 บอกอะไรตอนนี้นะครับ M5 นะฮะเขาได้มีการยก high เกิดขึ้นนะตรงนี้ แต่ว่า high นี้ ยังไม่สามารถ break high นี้ต่อไปได้นะครับ สวิงล่าสุดเนี่ยเขามีการ break low ลงต่อ อยู่แค่ M5 ก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับกราฟราคาเนี่ย M5 เนี่ยถ้าเรามองเรื่องของโครงสร้างเนี่ย โครงสร้างก็ยังไม่สามารถทำ new low ได้นะครับ แต่ว่าการเบรกล่าสุดเนี่ยเป็นการ break low นะ เพราะฉะนั้น กราฟราคาเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงต่อได้นะครับ เพราะว่ากราฟล่าสุดเนี่ยเขา break low นะฮะตรงนี้ที่เขาติดโซนนี้นะฮะที่ดักราคาไว้ ก็จะเป็น supply ของ time frame M5 นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ รอกราฟราคาเนี่ย เขาพักตัวลงมานะ ถ้าผมลงคลิปแล้ว กราฟราคา เขาลงต่อนะเดี๋ยวเรามาดูที่แนวรับ 2295 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากราฟเนี่ยเขาจะบอกอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าลงมาฟอร์มตัวใหม่นะฮะ ลงมาฟอร์มตัวที่ low นะฮะ ให้เราสังเกต โครงสร้างเขาให้ดีนะครับ คือกราฟเนี่ยเขาจะบอกเรานะฮะว่าเขาจะไปทางไหนนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะ ยก low break high หมายความว่าเขาจะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเขาลงไปแบบนี้ breakout ได้ทำ low ทำ high ต่ำลงนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกเราว่ากราฟเขาจะลงต่อ นะครับ เราต้องเชื่อกราฟนะครับ ไม่ต้องเชื่อความคิดตัวเอง ไม่ต้องเชื่อความรู้สึกตัวเองนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อ แล้วก็หาจังหวะย่อ sell ลงไปนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้กราฟมีแรงซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่าย่อลงแล้วก็ไปต่อนะฮะ ตรงนี้กราฟเบรกลงนะครับ ก็ย่อ แล้วเราก็ลุ้นลงต่อนะครับ ตรงนี้ถ้าผมลงคลิปไปเนี่ยเราอาจจะเทรดไม่ทันนะฮะ แต่ถ้าตรงนี้เขาไม่สามารถลงมาแล้วเขา break supply นี้ขึ้นไปได้นะครับ แน่นอนว่ากราฟเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ไปทำลาย high เดิม high นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็มองไปเป้าบนเลยนะครับ เป้าหมายแรกเนี่ยเราอาจจะมองไปที่ high นี้ก่อน เป้าหมายต่อไปก็ 06 นะฮะ ตรงนี้ประมาณ 04 นะฮะ เป้าหมายต่อไปก็ 06 นะครับ ในกรณีแบบขึ้นไปนะ ขึ้นไปเลย แต่ถ้าลงมาที่โซนด้านล่างเนี่ย เรารอการฟอร์มตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้แล้วก็ไปส่งให้ใน Telegram นะครับ เพื่อเอาไว้เป็นมุมมองในการตัดสินใจการเข้าเทรดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรี เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ